เราล้ามันได้ปะเฮ้ยลาดลาดลาดเออสวย
มันไล่ตามดันว้ายไม่โอ้ยขีด
Destroyed a tower.
みんなの
เลยอ่ะ
ทุกคนปกป้องตัวเองนะคะ
役に立つように
เพราะว่า
もっと強くならなくちゃ。
ไวโอเป็นป่าก็ทำอะไรไม่ได้มากนะ
え、
เป็นไง
何も変えられないよ。
หนีสิครับรออะไรเลือดเหลือแค่นี้
แปดอารมณ์เสียเวอร์
วายเรารู้มาแง
力がぐんぐん湧いてくる。
Your tower has been destroyed. An enemy.
เท่จุกว่ะเป็นไงล่ะ
課題もあるし、
เป็นไง
最近いつもクマが
นี่ครับปกติ
จะเล่นจริงๆก็เล่นได้
出てきた。アクセルモード、みんな世界よ、破滅せよ。
ไปไหน
เดี๋ยวต้องแท็ก เอ วี Gaming แล้วนี่
ใช่ไหม
ว่าไงคะสวัสดีค่ะพี่นนท์บาจุง
An enemy has been defeated.
ฝ่ายปกครองมาแหละ
おお、
เดี๋ยวก่อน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 
มาแล้วลูกพี่ผม
มานี่มาสิมาดิอ้ายอีตัวอะไรวะเนี่ยอีเล็กอีเล็กคูนอีเล็กคูน
พี่ใหญ่มาว่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สกิลสองยังไม่พร้อม
次元水晶を悪用するやつは
ทำไมถึงมาโรงเรียนสายมีคนสั่งว่าไม่ให้ตอบคำถามนี้ว่ะ
許さない。
ไม่นะ
ダークボイドバスター。
สกิลสองยังไม่พร้อม
ラビットブレイカー。スピードアップ。
พาลงมาแล้วบ้า
Onslaught.
えい、
อุ้ยไม่มีมานา
ユニオングレネード。
อะไร
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยกลับก่อนไม่มีมานา
迷ってば世界よ、
ใครเอามังกรเป็นเพื่อนหน่อยจ้า
破滅せよ。
แก๊กตึงตึงตึงวะแน่นไหมล่ะอีกโดนหนอก
เฮ้ยอันนี้มันมาว่ะลุมไหมนางน้องแมวนะไม่ใช่แมวชื่ออะไร
You have been defeated.
เฮ้ยจะตายแล้วมังกรจะตายแล้ว
นี่อยู่ดีไม่มีแฟน
Defeated an enemy.
อืมเราล้ามันได้ปะเฮ้ยลาดลาดลาดเออสวยเดินดีวะเด็กเดินดีนะเบรกไว้ก่อนอย่าไปตอบรถติดโว้ยเขาบ่นกันทั่วบ้านทั่ว
เอาซาแกข่าวได้จ้ะ
An enemy has been defeated.
เมือง ใช่มาโรงเรียนสายพอรถติดค่ะพี่นนท์เอ้ยคุณครู
เก๋เก๋
今日も元気いっぱい頑張ろう。
เออมาเอาดิ เอาเอาอีนี่นะ
ครูนนท์ครูนนท์
Bloodbath.
ไอ้ทำไมไม่โดนนะก่อน
いやー、ダークボイドバスター。
เอามาเอามาเอาเอาบูมา
ถอย
เดินไม่ได้บ้านไกลเดี๋ยวไปส่งเอง
え、うえー、授業に遅れちゃう。待ってー。えい。
ฝ่ายปกครองเตรียมตัวครับวันนี้น่าจะยาวพี่วิเชษฐ์สวัสดีครับ
มาโดนโดนดีอ่ะ
อย่างชอบคุณนนท์
An enemy has been defeated.
คุณนนท์ไปไหนแล้วอ่ะ นึกว่าคุณนนท์จะมาทำโทษ lynlyn ซะอีก
Ultimate.
無限水晶
Double kill. Your team has destroyed a tower.
แก๊ก ตึงเวอร์ ตานี้โหดตาอื่นไม่รู้ โอ้ย เราเล่นอย่าปล่อยแก๊กหลุดมาหาเคบอกเลยโนหนึ่งไทยแลนด์ ดึงหมดอะดึงทีฉีกหมดอะบอกเลย
You have defeated an enemy.
เอ้ยมาว่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
มันไล่ตามดันไม่ไม่โอ้ยฉีดเลยอะ
みんなの役に立つように
ทุกคนปกป้องตัวเองนะคะเพราะว่า
もっと強くならなくちゃ。
ไวโอเป็นป่าก็ทำอะไรไม่ได้มากนะ
เธอ
Your team has destroyed a tower.
เธอเห็นมันเธอเห็นไหมเธอเห็นไหมเดี๋ยวนะตัวอะไรวะเนี่ย
อย่างชอบเลยครับเอ้าคุณนนท์ไปไหน
มอทอสมอทอสเธอเห็นไหมนางนางจะฆ่าฉันน่ะนางนางแบบว่าฉีดก่อนเลยอะ
Onslaught.
แก๊กมึงต้องตายเลย
Ultimate.
ดึงกูนักใช่ไหม
คุณนนท์ไปไหนขอวาร์ปครับ
สวยพี่สวย
Bloodbath.
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเข้าดิสเดี๋ยวจบคลิปนี้ค่อยไปเข้าดิสก่อน
แป๊บนึงนะ ใช่เพราะเสียงมันสะท้อนไปสะท้อนมาเนอะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปเข้าดิสเดี๋ยวจบกันไม่ตอนแรกเราเราคิดว่าเธอไม่ได้ stream on เล่นเราก็เลยเราชวนมาขำ
変えられないよ。
เออ stream เวลาเดียวกันแหละอาร์
ๆปกติเธอไม่ได้ stream ไง
โอ วี จริงๆแล้วอะ
アクセルモード。
ปกติ stream บ่ายบ่ายสอง
ใช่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 เอ้ยไม่ใช่ปกติเราอ่ะจะลงแล้วใกล้ๆลงแล้วเธอ
Shut down.
เอาวันนี้จะลงแล้วเหรอ
เนี่ยอ้ายยังยังยังอ้าย
An ally has been defeated.
ฉันมาสายวันเนี้ยฉันเพิ่ง stream ได้ชั่วโมง
Dominating. An enemy has been defeated.
ไม่ได้ค่ะเสียเวอร์
คุณชายทันสวัสดีครับ
Legendary.
ดึงมาเยอะเกินห้าตัวไม่ได้ดึงมาดูดมา
คุณไอซ์สวัสดีครับ
Shut down.
เราขอโทษในปลามอทอสเราพยายามเราก็แบบเราดึงเราดึงแล้วแต่แบบว่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Onslaught.
เอ๋นี่นาตยาตอนกลางคืนพี่ stream ไหมครับ stream ครับเหมือนเดิม เลยครับ
Team has destroyed a tower.
หรือเป็นนางสาวเป็นเด็กหญิงค่ะกลับบ้านก่อนนะคะ
เอากลางไหม
นักเรียนที่ไหนไว้ปอยถักเปียมีมีเหอะไม่น่าจะรอดจากการเอามังกรเด้อ
えい、潜水省を悪用するやつは許さない。
Holy Dragon has been defeated.
อุ้ยเก๋
アクボイドバスター。
Legendary!
ばかりじゃ何も変えられないよ。
เป็นไง หนีสิครับรออะไรเลือดเหลือแค่นี้
アクセルモード。
โอ้ damage แปดอารมณ์เสียเวอร์
วายเราลืมพังแง
力がぐんぐん湧いてくる。
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ขอบคุณ มากค่ะ
世界を破滅せよ。
Legendary!
เป็นไง
役に立つように
อู้
もっと強くならなくちゃ。
สบาย ทำเป็นจะหนีไปงั้นแหละ มาดิวะ คุณนนท์
Your tower has been destroyed.
บล็อกกูไหมวะ ใครบล็อก ใครบล็อก
アクセルモード。
Legendary!
グリオングレネード。アクボイドバスター。
An enemy has been defeated.
授業が終わったら
ทั้งสวยทั้งน่ารักเล่นเก่งด้วยครับ
ポケモンウィングスの相手をしなくちゃ。
เท่จู๊กว่ะ เป็นไงล่ะ
課題もあるし、
เป็นไง
最近いつもクマが出て
อ่าปกติ
จะเล่นจริงๆก็เล่นได้
Your team has destroyed a tower.
ก่อนหน้านี้หรอห้าหกสิบ ถึงร้อยกว่า
Legendary!
ไม่รู้ว่า
Double kill!
ช่วงนี้เป็นอะไร
เดี๋ยวนะ มันง่ายไปหน่อยปะเพชรงงว่ะ ให้เพชรเล่นฟาร์มป่าแล้วมันง่ายขนาดเนี้ยไวโอเล่นดีเกินไปปะครับถามจริง
เธอ ไม่ก็ ก็ก็ก็มีแก๊กมีแก๊กสาวอะไรนะเมสาวมีโซ่